สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม 2568 นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เราจะเริ่มต้นดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่เทพสังหรณ์นะคะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ หมายเลข 29 นะคะไพ่ประจำตัวนะคะ ท่านอาจจะไปไหว้ขอพรเนี่ย องค์เทพกวนอูก็ได้นะคะ ในเรื่องของยศตำแหน่งโดยเฉพาะใครรับราชการนี่บอกเลยไพ่ใบนี้เสริมมาก ๆ เลยค่ะ แต่อาชีพอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าไปไหว้ขอพรท่านยิ่งจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ใบที่สองค่ะ ในตำแหน่งการเงินนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยจะเป็นเรื่องของ คุณเห็นชูชกนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการขอเหมือนกันค่ะ ขอพรเรื่องยศตำแหน่งเทพกวนอู ขอโชคลาภจาก ชูชกได้นะคะ หรือถ้ามองในเรื่องของการทำมาหากินไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงความ อ่อนโยนความถ่อมตน ความที่ การแสดง มิตรภาพหรือ เขาเรียกว่าบุคลิกแบบ เราไม่แข็งกระด้างอะค่ะ มีมิตรไมตรี มีมิตรภาพกับคนอื่นนะคะท่านก็จะได้รับความ เขาเรียกว่าความสนใจ นะคะหรือการได้รับผลตอบรับในเรื่องเขาเราไปดีลงานน่ะ สินค้าเราก็จะขายดิบขายดีด้วยบุคลิกของการอ่อนน้อมถ่อมตนจากพลังงานไพ่เอาไปใช้เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปแบบ แข็งเกินไปก็จะไม่ได้ผลนะคะสำหรับปักนี้แค่นั้นนะคะ ในการเข้าหาที่จะได้ผลประโยชน์ ปักนี้คุณต้องใช้วิธีการอ่อนโยนเข้าไปนั่นเองนะคะ ใบถัดไปค่ะ อันนี้ต้องระวังเรื่องสังคมเพื่อนฝูงที่จะชักนำเราพาไปสู่สิ่งที่มัน ทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกที่เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะคะ เราอย่าไปลุ่มหลงในสิ่งนั้นไพ่จะเตือนนะคะ ไพ่บอกว่าพวกมากลากไปนะคะ เราอาจจะเกรงใจเพื่อนปฏิเสธไม่ได้ เฉพาะปักนี้ปฏิเสธหน่อยก็ดีนะคะ ใบถัดไปโอ้โหในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยบ้านท่านบูชาองค์พระพิฆเนศยิ่งเสริมในเรื่องของโชคลาภ ไพ่บอกว่าสมบูรณ์พูนสุขค่ะเลขที่บ้านให้โชคได้ด้วยนะคะ ท่านจะมีโชคลาภได้นะคะในตำแหน่งที่อยู่อาศัยคำว่าพันธุด้วยและก็ญาติพี่น้องครอบครัวก็รักใคร่กันดีด้วยนะคะในตำแหน่งบุตตาอันนี้ก็เป็นตำแหน่งเสี่ยงโชคอันหนึ่งนะคะ หมายเลขที่ขึ้นก็คือหมายเลข18นะคะลงหลักปักฐาน ท่านจะมีความมั่นคงนะคะไพ่ใบนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานทำธุรกิจอะไร มั่นคงและรายได้ก็เข้ามาดีด้วยนะคะ ในใบถัดไปค่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่องของการ ไพ่บอกว่าสมณะระหว่างนะคะก็คือถ้าอยู่ตำแหน่งศัตรูก็แปลว่า ศัตรู เปลี่ยนมาเป็นมิตรภาพหรือ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องที่จะมา ทำอะไรให้วุ่นวายนะคะเป็นปัญหาต่อกันอีกก็คือต่างคนต่างจบไม่เป็นศัตรูกันนั่นเองนะคะในตำแหน่งคู่ครองค่ะวงวานว่านเครือนะคะคู่ครองของท่านจะอยู่กันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะระหว่างตัวท่านกับคนรักหรือญาติพี่น้องก็จะอยู่ เหมือนกับรวมตัวกันดีอะค่ะสนับสนุนครอบครัวบ้านนั้นบ้านนี้ก็คือรักใคร่กลมเกลียวนะคะคู่ของท่านเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีด้วยค่ะจึงเข้ากับ ท่านเข้ากับครอบครัวของท่านได้ดีหรือเข้ากับเพื่อนฝูงของท่านได้ดีด้วยนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพนะคะไพ่นี้มองดูไม่ได้จะมีปัญหาอะไรแต่ถ้ามองจาก action ไพ่ก็คือการนั่ง นานเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการ เปลี่ยนอิริยาบถเดินบ้างนะออกเอ็กซ์ไซส์บ้างก็จะดีจะทำให้ลดอาการปวดเมื่อย หลัง เข่าอะไรเนี่ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะในตำแหน่งสุภา อิมหมีพีมันผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ หมายเลข6 6เดี๋ยวโทษทีนะคะ67นะ อาจารย์ก็ค่อนข้างจะสายตาไม่ค่อยดี นะคะอิมหมีพีมันก็บ่งบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณ ขออะไรก็ได้รับการแบบ ผลักดันได้เป็นอย่างดีนะคะขอตำแหน่งขอเพิ่มเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือของานที่เราอยากได้งานชิ้นนี้เขาก็จะให้นะคะหรือท่านไปสอบ ไปแข่งขันอะไร ถือว่าชนะไปเดินเรื่องเอกสารถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปในตำแหน่งการงานค่ะท่านจะมีความสามารถในการชิงไหวชิงพริบค่ะท่านจะประสบความสำเร็จเพราะ ความรู้ความสามารถของท่านและความเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาได้ดีมากๆนะคะ ใบถัดไปค่ะคู่ศัตรูอาฆาตนะคะอันนี้ในตำแหน่ง ลาภะผลประโยชน์นะคะ เลข 38 แต่ที่จริงเป็นเลขในตำแหน่งโชคลาภนะคะ แต่อันนี้อาจจะมีเรื่องของความเขาเรียกว่าขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมีบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ เอาเป็นเอาตายอะไรกันไปข้างหนึ่งไม่ใช่นะคะแค่อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องเนี่ยชิงไหวชิงพริบในเรื่องของผลประโยชน์อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาทางการค้านะคะ อาจารย์มองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะในใบ สุดท้ายตำแหน่งสรุปนะคะไพ่จะบอกว่าท่านน่ะรู้จักตัวตนของตัวเองมีสติ รู้จักยับยั้งรู้จักการแก้ปัญหาได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาดีมากๆท่านจะต้อง แบบเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้เพราะท่านรู้ตัวตนรู้สติรู้สถานะของตัวเองนี่เป็นไพ่ที่ดีมากๆถึงไพ่ขึ้นความเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาชิงไหวชิงพริบนี่ก็คือ ดวงของชาวราศีกุมนะคะต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ค่ะ ไพ่ขึ้นราชินีถ้วยนะคะ10 ดาบ อาจจะเหมือนเพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปไหมคะบล็อกกันไปแต่ไพ่ก็ขยายเป็นไพ่ return อยู่นะคะโอ้โหโอเคแบบนี้รักเก่าๆที่จบกันไปที่มีปัญหาการหยุดชะงักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะจะยังสามารถ return กลับมาได้นะคะ คุณคิดว่ามันจบไปแล้วคงไม่มีโอกาสแต่มีนะคะเขายังไม่ เขาเรียกว่าไม่เลิกกับคุณจริงอะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณอาจจะเหมือนกับ ไหว้พระขอพรด้วยแหละนะคะ อธิษฐานจิตขอพรนะคะไพ่อย่างเงี้ยเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนด้วยนะคะจะช่วยให้ความรักคุณมั่นคงได้ด้วยค่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะ3 ดาบค่ะ action ของเขาเขาคิดถึงคุณนะคะไพ่ใบนี้ ลักษณะของเขานะเขาคนนั้นน่ะเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันการจบแบบ ต่างคนต่างยังรักกันน่ะนั่นแหละค่ะมันถึงเป็นการ return กลับมาเพราะมันคือจบไม่จริงนี่โอ้โหชัดเจนเลย6ถ้วยรักเก่าสิ่งเก่าๆกลับมาอย่างแน่นอนค่ะเขาใจร้อนมากอยากแบบปรับความเข้าใจกับคุณโดยเร็วไม่อยากให้ปล่อยเวลามันเนิ่นนานมันยิ่งแบบเป็นบาดแผลทางใจมากขึ้นและจะเหมือนกับ คืนดีกันยากนะคะมันก็จะเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบร้อนเพื่อไม่ทิ้งระยะห่างจนเกินไปช้าเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะคนนี้จะรวดเร็วเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะเขากลับมาอย่างแน่นอนเพราะ6ถ้วยการ return อยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จริงจังในการกลับมาครั้งนี้มากๆนะคะดูอนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขาไพ่7ดาบเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าฉลาดฉลาดมากๆนะคะ ฉลาดแต่ เขาก็จะไม่แบบถึงขั้น เขาเรียกว่าเนี่ยดึงเชือกเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยให้มันขาดจากกันไปเลยเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ใช่เขานะคะเพราะฉะนั้นพอเป็น5เหรียญพอปัญหามากๆคนนี้จะรู้จักที่จะ ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายลงไปไม่ให้เกิดปัญหานั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยรู้จักนิ่งเป็นสงบเป็นเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนที่เขาควรจะรุกคุณ เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาที่เด่นชัดและจังหวะไหนเขาควรจะสงบปากสงบคำไม่ต่อความยาวสาวความยืดกับคุณนะคะนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเขานะเขาจะปล่อยให้คุณแสดงบทบาทได้เต็มที่เลยแต่ตัวเขาจะเป็นฝ่ายนิ่งเพื่อฟังคุณ เพื่อไม่ให้คุณใจร้อนเวลามีปัญหาเขาจะแก้ปัญหาแบบนี้ดูไพ่สรุปอนาคตอีกครั้งค่ะ ไพ่สรุปนะคะราชาไม้8ไม้เท้านะคะถ้ามองก็คือเป้าหมายที่ต้องการจะสำฤทธิ์ผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีการเริ่มกันใหม่และก็จะรักลุ่มหลงโอ้โหในตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะจะยกระดับความสัมพันธ์แบบ อาจารย์มองว่าเป็นครอบครัวได้ต่อให้จะมี The Fool ก็ตามเพราะอาจารย์เห็นไพ่หนึ่งถ้วยเพราะฉะนั้น The Fool มันก็แค่นิสัยของเขาที่เป็นคนค่อนข้างจะรักอิสระไม่ชอบให้ใครจู้จี้จุกจิกกับเขามากนักแต่เขารักคุณในเรื่องของความรู้สึกของหัวใจเขาจะแบบให้คุณเต็มที่เลยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะคะขอพลังงานไพ่จาก ฮารุออราเคิลเพิ่มนะคะ โอ้ไพ่สวยงามนะคะจะอยู่กันแบบยืนยาว อยู่กันแบบชั่วฟ้าดินสลายก็ว่าได้นะคะ ดูสิเขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ เนี่ยเขาอาจจะไปไหว้พระขอพรได้นะคะในการที่จะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยืนยาวเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะอยู่กันจนแก่เฒ่านั่นเองนะคะขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ ข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel ถอดใจเขาผ่านไพ่นะคะเขาจะขอความรักจากคุณดูไพ่นั่งคุกเข่ามอบดอกกุหลาบเลยค่ะใบถัดไปเขาบอกเลยเขาจะเปิดใจกับคุณทุกเรื่องเลยคุยกันด้วยภาษาหัวใจเขาจะหาเวลาอยู่กับคุณ2 ต่อ 2ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะคนโสดชาวราศีกุมนะคะพลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวว่าอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่7เหรียญนะคะ อันนี้ดีเด่นในเรื่องของเงินเรื่องของงานเลยนะคะ แต่ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยคนโสด ก็จะมองว่าไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่นะ เพราะไพ่ใบนี้จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์มากกว่าเรื่องหน้าที่การงานมากกว่านะคะ จะไม่ได้ให้เรื่องของความรักเนี่ยมาวุ่นวายใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ5ไม้เท้า นะคะ ส่วนราชินีถ้วยเนี่ยน่าจะแปลว่าคุณก็มีความสุขกับตัวคุณเองและอดีตมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่ามีบทเรียนสอนใจตัวเองเหมือนกันว่าการที่รักใครมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ทุกข์ก็ได้นะคะ อาจารย์มองว่าอดีตคุณมีเจ็บปวดนะ แล้วก็6ไม้เท้าไพ่ใบนี้คุณน่าจะ success ในเรื่องของหน้าที่การงานความสุขในเรื่องของงานมากๆอยู่นะคะ ถ้างั้นเรามาดูต่อว่า จะมีใครที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกอยากจะเปิดหัวใจในเรื่องของความรักเอาชนะจิตใจคุณได้บ้างไหมนะคะ เพราะอาจารย์มองดูไพ่อย่างเงี้ยรักคนยากนะ มาดูนะคะว่ามีมา3ถ้วยเข้ามานะคะอาจจะแปลว่ามีคนแนะนำ ก็ได้ด้วยนะเนี่ย3ถ้วยหรือเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์ของบริษัทแล้วคุณไปเจอใครอาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายคุณหรือ เพื่อนร่วมงานก็เป็นแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันโอ้โห คนที่เข้ามาเนี่ย บอกเลยว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เขาก็สวย ทรงเสน่ห์มากๆถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแบบภูมิฐานมากๆนะคะไพ่จะบอกประมาณนั้นโอ้โหดูดิมียศมีตำแหน่งอาจารย์มองว่าเขาอะ มีฐานะดีแน่นอนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะที่คุณจะเจอนะ โอ้โหดูดิขึ้นแบบคุณประทับใจเขาอะคุณชอบคุณพอใจในบุคลิกภาพเขาในนิสัยในการวางตัวทุกอย่างคุณปลื้มนะคะคุณปลื้มและคนนี้ก็เข้ามาเหมือน เข้ามาแบบ take care ดูแลคุณน่ะไพ่ใบนี้นะถ้าอยู่ในงานสังสรรค์งานเลี้ยงเนี่ยนะคนนี้จะเข้ามาทำความรู้จักคุณแต่ถ้ารู้จักกันเพราะในเนื้องานอยู่แล้วเขายิ่ง take care มากๆเลยค่ะจะทำให้คุณประทับใจในการแสดงออกของเขาที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะขอดูไพ่สรุปค่ะจะเป็นความรักเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ ไพ่ขึ้น2ไม้เท้านะการพูดคุยค่ะ การไตร่ตรองหรือการชั่งน้ำหนักอยู่พอสมควรนะโอ้โหขึ้น The Sun พัฒนาค่ะเพราะอันนี้มันจะแปลว่าตรึกตรองไตร่ตรองแบบเหมือนกับชั่งน้ำหนักแล้วว่า คนคนนี้ไว้ใจได้แค่ไหนมีคุณภาพพอที่คุณจะเลือกเป็นคนรักหรือเปล่านะคะเพราะคุณเองก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาแบบ จู้จี้จุกจิกหรือวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวคุณสักเท่าไหร่เหมือนกันแต่ถ้าคนนั้นเข้ามาแล้วมีเขาเรียกว่ามีการวางตัวดีมีมารยาททางสังคมที่ดีนี่คุณจะเน้นมากนะ คุณมีโลกส่วนตัวสูง ใครก้าวก่ายไม่ได้อย่างเงี้ยดูจากหน้าไพ่นะคะ แต่คนนี้เข้ามาเนี่ยเขาเป็นสเปคของคุณ คุณจะเปิดใจให้เขาเข้ามาสู่อ้อมใจคุณและมีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยแบบรวดเร็วได้นะคะ นี่ก็คือดวงคนโสดในปักนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ